สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ดวงชะตาชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เปิดมาได้ไพ่เพจเลยนะ Page of Pentacles นะคะ ก็ จริงๆแล้วในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องดูแลใส่ใจตัวเองนะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะ เด็กๆที่อยู่ภายในบ้านนะ เราต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ต้อง ให้เขาแบบกินอิ่มนอนหลับอะ เอาง่ายๆ เออ กินอิ่มนอนหลับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงนี้คือเราอยู่ด้วยกันอะ อืม พวกผู้ปกครองเองก็คงต้องหันมาใส่ใจดูแลเด็กๆให้มากขึ้นด้วยนะ มันมีไพ่ใส่ใจ มีไพ่อะไรเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน คือด้วยความที่ว่าอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย มันให้ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า คือชาวราศีพิจิกนี่ห่วงเด็กมาก อืม หนึ่งคือยังไม่มีวัคซีนสำหรับเด็กด้วย ถูกไหมคะ แล้วสถานการณ์ก็คือระบาดเยอะมาก อันที่สองคือ มันไม่มีที่รักษาเนี่ยสินะคะ เพราะฉะนั้นคือ ช่วงนี้เลยเป็นจุด จุดสำคัญมากๆเลยที่ว่าชาวราศีราศีพิจิก ใส่ใจมากเรื่องเด็กน้อยนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า คือ มันก็ยังดีอะนะคะ มันเหมือนกับว่าโอเคแหละในช่วงนี้นะ ก็สถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นก็ได้ได้ไพ่ The Emperor เข้ามาด้วยนะคะ ทั้งได้ทั้ง Emperor ทั้งทั้ง Empress เลย แปลว่าตอนนี้คือถ้าเป็นเรื่องภายในครอบครัวนี่คือดูแลกันเต็มที่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยคือมันอาจจะมีความช่วยเหลือเข้ามาด้วยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมีไฟเซอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มีเกณฑ์ฉีดให้เด็กอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ก็หวังว่ามันจะดีนะ หวังว่าจะไม่มี วี ไอ พี มาแย่งอีก <laughs> นึกออกไหม เออ เพราะในช่วงนี้คือมันมีประเด็นไง ถูกไหม พวก วี ไอ พี ชอบมาแย่งอะไรอย่างเงี้ย อืม ทำให้แบบคนที่ควรได้เขาไม่ได้นะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าในช่วงนี้นะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ดูแลตัวเอง อันนี้แหละ อันดับแรกดูแลตัวเองนะคะ ดูแลเด็กๆ ดูแลผู้คนที่อยู่ในครอบครัวของคุณนะคะ อย่างเงี้ยดีที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานการเงินกันบ้าง จะเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีพิจิกเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดเรื่องที่ต้องใส่ใจพอสมควรนะ เรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะต้องมีการวางแผนการใช้เงินนะคะ ต้องพยายามที่จะแบบว่า อาจจะอาจจะหมายถึง เอ่อ ต้องทำงานมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ อาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับใครที่มองหางานใหม่ๆนะ จะมี offer เข้ามาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังรอข่าวดีอยู่นะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เรื่องของงานงานนี่แหละนะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกนี่คนช่วยเยอะนะ <laughs> ดูเหมือนคนเข้ามายื่นมือหยิบหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยคุณอ่ะ อืม อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะ น่าจะเป็นเพื่อนอะเอาง่ายดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าคุณลำบากนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลำบากอยู่ตอนนี้นะ จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้กับคุณนะคะ ซึ่งบางทีคุณอาจจะงงๆอะมันมาได้ไง แต่ว่าเอาเป็นว่าก็เหมือนกับมีคนคอยแอบดูแอบมองคุณอยู่อะเออ เอางี้ดีกว่า มีคนเขาก็คงคอยแอบติดตามแต่เขาไม่ได้แสดงตัวนะคะ ก็คอยช่วย เพราะฉะนั้นคือถ้าลำบากก็จะมีคนช่วยนะ ก็ดีนะคะ ทีนี้เนี่ย ในเรื่องด้านอื่นๆ จะเห็นได้ว่า ชีวิตโดยรวมของชาวราศีพิจิกจริง happy นะ ดูเหมือนว่าคุณก็มีความสุขพอสมควร อาจจะเป็นเพราะว่า ในในบางคนน่ะนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบางคนน่ะ บางคนเหมือนกับว่าเขาเองก็ เอ่อ เหมือนกับเขาได้ในสิ่งที่เขาหวังอะ สิ่งที่เขาฝันถึงอะ สิ่งที่เขาคาดหวังอะ บางคนคือฝันให้เป็นจริงอะ เอางี้ดีกว่า มันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คิดมาก่อนไง อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คาดคิด แต่ว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองฝัน ตัวเองนึกว่า เอ้ยเนี่ย ฉันอยากจะได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนอนหลับแล้วฝันดีอย่างเงี้ย มีโอกาสที่คุณจะ <laughs> มีโอกาสนะ ไอ้ที่ฝันที่คุณคิดนะมันอาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เออ เออ อันนี้ก็แปลกดี แต่ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้น แต่รู้สึกงั้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคือ มันอาจจะมีสิ่งที่คุณไม่คาดคิดอะเกิดขึ้น อ่า แล้วสิ่งที่คุณฝันนะมันอาจจะได้ด้วยนะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุข เหมือนกับเขาเรียกอะไรส้มหล่นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะ ส้มหล่น เออ มาไงไม่รู้ อยู่ๆก็ได้อะไรประมาณนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มาแบบงงๆด้วย เออ มีเขาเรียกอะไรเป็นความช่วยเหลือที่มาแบบ แล้วไพ่ support ก็ดีมากด้วยนะคะ เหมือนกับแบบโอเคนะ บางทีมันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะคิดอะไรเล่นๆเนี่ย แต่มันมา แต่มันกลายเป็นจริงไง เออ ไอ้เราที่เราคิดเล่นๆ คิดนู่นคิดนั่นเล่นๆ แต่มันกลายเป็นจริง ในขณะเดียวกันอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกที่มีไอเดียดีๆ เออ ไอเดียดีๆ ขึ้นเกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ย คืออย่าลืมนะคะว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้จักช่างคิดช่างสังเกตช่างฝันอะ ช่างสรรหาอะไรอย่างเงี้ย บางทีไอ้ความคิดแบบนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นความคิดแปลกๆ อาจจะเป็นความคิดพิเรนพิเรน แต่ว่ามันอาจจะเป็นไอเดียที่มันปิ๊งขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ย แล้วมันสามารถเอาไปทำให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า โอ้ มันก็เป็นอีกแนวทางนึงให้กับชีวิตได้เลยอะ ให้เราได้แบบไปทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคนคอยช่วยเราด้วย เพราะฉะนั้นคือจริงๆก็ถือว่าดีมากนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ สำหรับใครที่แบบ มีไอเดียเป็นคนช่างฝันเอาง่ายเป็นคนช่างคิดช่างสังเกตสังกาช่างฝันไอ้พวกนี้นะดีนะดีดีงามนะคะดีเลิศนะคะในขณะเดียวกันถ้า มีไพ่เด็กเข้ามาก็พูดถึงเด็กนิดนึงนะคะสำหรับเด็กที่กำลังเรียนอยู่นะช่วงนี้อย่านอนกลางวันให้มันมากนักนะจ๊ะเพราะฉะนั้น <laughs> ตั้งอกตั้งใจเรียนนิดนึงนะคะคือถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะไม่ใช่ช่วงที่แบบ เอ่อ คือมันไม่ได้เขาเรียกสภาพแวดล้อมมันไม่ได้เอื้ออำนวยในการเรียนรู้สักเท่าไหร่มันเอื้ออำนวยให้เราเล่นซะเยอะนะคะเล่นซะเยอะเพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้นะในช่วงนี้นะคะสำหรับน้องๆนะคะการที่ต้องเราต้องเรียนที่บ้านเนี่ยแปลว่าเราต้องมีระเบียบวินัยให้มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาสอบมันจะลำบากเอานะ เออเอางี้ดีกว่าก็เตือนๆเอาไว้นะคะพยายามทำให้มันเป็นรูทีนอะคือใช้ชีวิตให้มันเป็นแบบเป็นระเบียบระบบระบบเรียบถึงแม้เราจะอยู่บ้านก็ตามเนี่ยหนึ่งคือคุณต้องรู้จักตื่นนอนให้เป็นเวลาเวลาเข้าเรียนให้เป็นเวลาเวลา ทำการบ้านให้เป็นเวลาเวลานึกออกไหมคะคือทำชีวิตให้มันเหมือนกับเวลาที่คุณอยู่โรงเรียนอะเออสิ่งสิ่งที่ดีสำหรับเราก็คือหนึ่งเป็นการสร้างสร้าง ระเบียบวินัยคือเราเองก็จะต้องรู้หน้าที่ของเราว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือมันเป็นการ ก็เรียกอะไรฝึกระเบียบเพราะคนเราชีวิตของเราเวลาโตโตขึ้นคุณต้องมีภาระหน้าที่อะไรตั้งเยอะตั้งแยะคือแน่นอนว่าชีวิตวัยเด็กมันอาจจะเป็นชีวิตที่เราสามารถทำตัวได้สบายๆมากที่สุดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโตไปเรื่อยๆความรับผิดชอบมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นในตอนนี้เราควรที่จะต้องเรียนรู้ที่จะฝึกระเบียบยิ่งเฉพาะในช่วงนี้คือยิ่งไม่มีกฎอาหารอะไรเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมอยู่บ้านอย่างเงี้ยไม่มีใครมาคอยคุมไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนมา อะไรอย่างเงี้ยคุณมากเงี้ย มันจะยิ่งทำให้เราไขว้เขวแล้วก็เป๋ได้ง่ายๆด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่า มันเหมือนมันเหมือนกับเป็นการบ่มเพาะนิสัยที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ไพ่มันขึ้นมันแบบนี้นั่นแปลว่าหนึ่งคือคนที่เป็นพ่อแม่เองก็ต้องดูแลลูกอันที่สองคือแม้ว่าเราจะเป็นเด็กคุณก็ต้องนึกเสมอว่าสักวันหนึ่งคุณต้องโตอ่ะสักวันหนึ่งคุณต้องดูแลตัวเองอ่ะสักวันหนึ่งคุณต้องมีครอบครัวเพราะฉะนั้นคือในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองควรจะต้องแบบสร้างตัวเองขึ้นมาควรจะต้องแบบคิดเอาง่ายคิดถึงอนาคตให้มากกว่านี้แล้วก็ทำตัวให้แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรทำตัวให้ ให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่านี้ด้วยนะ ก็เตือนเอาไว้สำหรับน้องๆหนูๆนะจ๊ะแล้วก็รวมไปถึงผู้พ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคือใส่ใจได้ก็ใส่ใจในช่วงนี้นะต้องดูแลให้ดีนะการที่ลูกเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้มันก็ เราเองก็ต้องช่วยคอย support เขาอยู่ด้วยนะคะคอย ชี้แนะแนวทางให้กับเขาด้วยอยู่กับเขาแล้วก็ชี้นำเขาด้วยอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ